มากกว่า10คน พักหล่อลูกวันนี้ใช่ครับ สวัสดีครับผม นอนชิวๆพร้อมยังพร้อมอะไรหรอ ปาปานะขอบคุณครับ ทุกคน เรามาดึกไปเหรอ คนนอนหมดแล้วเหรอ คนไม่ถึงพันเลยเนาะ ขอบคุณครับพี่ส้ม จะถึงพันคนดูไหมหนอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแป๊บๆไงมาให้หายคิดถึง เข้าใจอยู่ขอบคุณครับผมก็ขอให้ตัวเอง นอนยังรอเลย นี่เดี๋ยวก็ถึงมันไม่เตือนอ่ะ เป็นอะไรเนาะ ฝากระบบตุงเลยพรุ่งนี้ถ้าใครตุงมา ผมจะเอาไปติดวันพรุ่งนี้ คิดถึงนะครับ ใครตุง กันคนละนิด ตุงกันมาคนละนิดคนละหน่อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปติดวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีพี่นภัสนะครับ พี่ตุงพรุ่งนี้ โอเค โอเคสวัสดีครับ มีคนประเดิมชู่ประเดิมชี่มาแล้ว500 บาทนี่ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีระบบตุ้งจาก ชาว TikTok มั่งสักพวงหนึ่ง ดีไหม ตุ้งวันนี้ได้ไหมอ่ะ จะได้ทำเลย6 8เลิกดีมีให้เห็นแน่ๆ31ฝากของกลับไปกับน้องกวางขอบคุณครับ เดี๋ยวตุ้งเลย มาแล้ว200 700แล้วครับ 700แล้ว ติ้งหน่อยนะจะได้เยอะๆจะได้มีกำลังใจทำ อุ๊ย400เอ้ย399 7แป๊บนึงนะค่อยๆนะ700บวก399เอาตีไป400ก็ 1,100แล้วครับ 1,100 บาทแล้ว คน ทำอะไรนะนอนเล่นจ้า 1,100เป็น1มาอีก200เป็น 1,300 แล้วโอ้โหน่ารัก อย่าแผ่วอย่าแผ่วขอสักพวง ขอบคุณระบบตุงนี่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1,300เป็น 1,500 แล้วครับ วันนี้มีมา 1,500 แล้ว ชีวิตที่เหลือ ตุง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  ลาลิตา ขอบคุณครับ 1,500 มาอีก200เป็น 1,700 แล้วครับ ขอบคุณนะครับเป็น 1,700 แล้วครับ 1,700 บวก100 1,800 บวกแบบ real time 1,800 ช่วยจำด้วยเด้อ เพื่อลืม 1,800 ละ ตืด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 ระบบตุ้งนี่ 1,800 แล้วทุกคนอย่าแผ่ว 1,800 มาอีก500โอ้โห500 1,800 2,300เริ่ม 2,300 แล้วเริ่มยาวแล้ว ต่อพระป่ากันเร็ว 2,300 เป็นมาอีก200เป็น 2,500 2,500 2,500 แล้วครับ 2,500 มาอีก300 2,800 มาอีก200 3,000 แล้ว อุ้ย 3,000 มาอีก 1,000 4,000 อุ้ยต้องบวกเลขเร็วๆแล้ว 4,000 ละ 4,000 มา 4,100 4,200 4,200 นะจำไปก่อน ตุง 4,300 มาอีกแล้ว นอนตุงไปเลยเขาเรียกว่านอนตุง 4,400 4,400เอาเข้าเหรอ 45 โอเคโอเค เดี๋ยวทำมือแล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวทำมือแล้วกัน ตอนนี้ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยเอา แล้ว 0.99 จะใส่ไงล่ะ โอนมาอีก998 บาทจุด1สตังค์ เฮ้ยงงหมดละ เมื่อกี้เท่าไหร่วะเนี่ย4 5อ๋อเป็นตอนนี้เป็น วันนี้ไม่ได้ไปพี่นุ่นเหรอไม่ได้ไปครับสวัสดีคุณแกชิชโน อุ้ยโอ้โหใครวะอุ้ยขอโทษเดี๋ยวนะเมื่อกี้46เป็น48 48บวก 3,000 ใครโอนมา 3,000 นะ48 48 3,000 7 7 8 7 7 8ใครวะ กระซิบได้ป่ะเดี๋ยวต่อได้ยิน เท่าไหร่วะ78 78จะใส่300จะศูนย์เกิน ใครไม่รู้ครับ ปรากฏตัวเดี๋ยวนี้ ใช่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอุ๊ย78ตอนนี้มาอีก3 78 79 80 81 81 81แล้วครับ โดนสาปให้ตายแล้วตายอีกโอเคสวัสดีครับคุณแอน81โคตรแจ๋วเลย กรู เอ้า 3.20 81 3.20ละโอ้โหบวกยากเลยทีนี้3โอ้ไม่เอาเดี๋ยวงง
ขอบคุณปาวานนะพี่วัน
แล้วมาอีก100 81เป็น82ทุกคนอย่าแกล้งนะเดี๋ยวบวกเลขงง82 82 82 เอ้า ฉันไม่ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก น่ารักจังขอบคุณครับ ให้ยิน สวัสดีเกลลี่ อยู่โต๊ะริมเอาที่เอาที่ ตอนนี้โอ้ยขอบคุณพี่วันครับอุ๊ยมาอีกหนึ่ง เป็น ตรงมั่งดิ82 82มาอีก2เป็น84อุ๊ย84มาอีก5 89 89แล้ว89แล้ว90 90 90 90 90โอ้มาอีก6 บาทอีกแล้ว6 บาท 80 ตังค์ เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง90แล้ว90แล้ว อุ๊ยมาอีก2 92 93ทุกคนมันน่ารักจริงๆเลยอุ๊ย93มาอีก2เป็น94 95 95 95 95มาอีก2เป็น97มาอีก1 98ขอบคุณเจนนี่ครับ98 98คุณสาเพตายรัก98 98 99 99 99อย่าโอนเศษแกล้งน้องนะเดี๋ยวบัญชีโดนตรวจสอบอุ๊ยจริงเหรองั้นอย่าโอนเศษแกล้งกันนะ อย่าโอนเศษแกล้งกันนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับเห็นคนในเม้นต์บอกมานะครับ เขาเรียกว่านอนรับทรัพย์ปูสมเฝ้าทรัพย์ ตอนนี้99นะจ๊ะ 1 ปีได้ 3,000 ครั้งโอ้จริงเหรอ อ๋อ โอเคโอเค 10,000แล้ว 10,000 11,000 10,100นะครับ 10,300ตอนนี้ 10,320 10,400ขอนับกลมๆนะเดี๋ยวงงทุกคน 10,400เดี๋ยวผมปัดเศษให้เดี๋ยวผมจำได้อยู่ว่าเศษมีเท่าไหร่ เดี๋ยวปัดเศษไป ตอนนี้ 10,400 99 บาทปัดให้เป็น100ครับ 10,500ครับ ตรงเรียบร้อยขอบคุณครับ 10,500แล้ว 10,500แล้ว โอ้ย22 บาทจุด22 สตางค์อ่ะ1,000 บาท 11,400ขอบคุณครับ กุ๊กกู11,400 11,400วันนี้ไม่ได้ไปดูนุ่นเนตรครับทุกคนอุ้ย 2,000 ใครวะของจริง 13,400โอ้ยของจริง จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำพวงสวยๆเลย มาอีก300ไปก่อนนะ 13,400บวกอีก300 13,700 13,700 13,700โอเคน้องป๊อปแจ๋ว <sighs> ไตเติ้ลสวัสดีครับ44 บาท อัน100เป็น 13,800โอเค เพิ่งมาครับ ตุงเรียบร้อยขอบคุณครับ 13,800มาอีก200 13,800ก็เป็น14,000ครับโอเค14,000ละ 14,000ใครโอนมาไม่รู้หลักพันนะขอบคุณนะ100 14,100โอ้ยระบบตุงมาจัดเลย ตุงแล้วครับขอบคุณครับ ตุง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 109 บาทขออนุญาต โอ้ ขออนุญาตรับเป็น100นะฮะ 14,200ใครโอนหลักพันสารภาพมาเลยนะ พี่นภัสช่วยจำน้องป๊อปช่วยจำ มาอีก100เป็น14,300